มีเพื่อนๆ อยากรู้ไอ้พลาสติกเนี่ยค่ะอันนี้ก็ พลาสติกเนี่ยเราซื้อมานะคะอันนี้เราเรารู้ราคาแล้วนะคะก็ นี่ค่ะ ขนาดกี่เมตร สองร้อย อะไรนะ ร้อยสามสิบห้าเซนล่ะความกว้างกว้างนะ นี่ค่ะ ความกว้างเนี่ยสองร้อยสามสิบห้าเซนยาวสองร้อย สองร้อยอะไร
สองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรนะคะ นี่ค่ะก็ราคา สองพันห้าร้อย เยน หรือราคาไทยก็ประมาณ เท่าไหร่ฟิล์มหกร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อะไรนะ
สองพันห้าร้อย เยนไงฟิล์ม
ทำไม
ราคากี่บาท หนึ่งปีผ่านไป
หกเจ็ดร้อยแหละ
เจ็ดร้อยห้าสิบเยนเออเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นี่ตีไปเลขกลมๆนะคะนี่อันนี้ก็คือราคาพลาสติกคลุม คลุมนะก็ใช้ได้ หลายแปลงอยู่ก็ปีนึงเราก็ใช้ประมาณอันนึงเนี่ยค่ะ ถึงหรือเปล่าปีนี้เราใช้เยอะหน่อยเราใช้ของของของยายหมดของแม่หมดแล้วก็ เดี๋ยว ปิดปิดทะเบียนไว้ก่อน <laughs> นี่เราก็จะมารีวิวปุ๋ยต่อ
いちご取らないと、いちご。
ให้ก็จะ อันนี้เป็นแคลเซียมสำหรับใส่ ใส่นะคะ
หมดยัง
ถุงละ เป็นปูนขาวเป็นแคลเซียมนะคะก็เอาไว้
นี่ของยายฉัน เป็นไง
ปรับ ความเป็นกรดเป็นด่างอะไรนะคะก็ หนึ่งพันเยน หนึ่งพันเยนประมาณสามร้อยบาทนะคะ ก็ ปีหนึ่งก็ใช้เนี่ยค่ะそうでしょ
うん
一年に
うん。
いいこ袋
うん。
ใช่ไหม ปุ๋ยปุ๋ยนี่ปุ๋ยปุ๋ยいくら肥料
肥料ね、にせん、
二千
くらいかな?にせん円くらいじゃない？
สองพันเยนเลยนะคะอันนี้แพงแพงอยู่นะปุ๋ย ปุ๋ยกี่กิโลเนี่ย ปุ๋ยกี่กิโล อันนี้ปุ๋ยสุด
この白い粉はシーエーシーオースリーは
เซนเยน
せんえん、せんえん。
โอเคอันนี้หนึ่งพันเยนสามร้อยบาทปุ๋ยนี่สูตรส่วนมากเราก็จะใช้สูตรเสมอตัวไม่สิบสี่สิบสี่สี่ก็สิบห้าสิบห้าสิบห้า นะคะก็คือปุ๋ยโพแทสเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสไนโตรเจนนั่นแหละ สูตรเนี่ยค่ะสูตร สิบสี่สิบสี่สิบสี่นะคะหรือไม่ก็สิบห้าสิบห้าสิบห้าไม่งั้นก็ แปดแปดแปดอะไรอย่างนี้แล้วแต่เราเนาะ โอเคค่ะ นี่ก็มารีวิว สามอย่างนี่แหละที่เราใช้เรา ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ย อะไรนะ ปุ๋ยอินทรีย์มันยังไม่ได้ใช้พวกปุ๋ยขี้วัวบางครั้งนะบางครั้งแต่ว่าส่วนมากเราก็จะใช้อันนี้ แต่บางทีเราก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด นะอย่างปีที่แล้วหรือว่าปุ๋ย อะไรอะขี้วัวอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะปลูกที่บ้านแต่ถ้าปลูก แบบเยอะๆแบบนี้เราก็จะยังใช้ปุ๋ยเคมีอยู่นะคะแต่ว่า อาจจะไม่แรงนะ นะโอเคแต่ว่าก็จะใช้ครั้งเดียวนะใส่เยอะไปเลยตอน ตอนปลูกครั้งแรกนะ แล้วก็ไม่ใส่ส่วนมากก็ไม่ใส่อีกเลยนะคะ ครั้งเดียวจบ อุปกรณ์ต่างๆแต่เราไม่ค่อยรู้จักหรอกว่ามัน เรียกว่าอะไรนะ อันนี้ก็น่ารักดีมีหลายขนาดนะ จอบเดี๋ยวให้ดูจอบแบบเล็กๆน่ารักมากเลยอ่ะนี่เพื่อน ชอบมากเลยอ่ะ <laughs> จอบเท่าฝ่ามือ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะโอ้มีแบบนี้ด้วย อ๋อไม่ใช่เป็นกลาดเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ค่ะก็ใกล้ๆบ้านเราเลยเนาะอันนี้พลั่วก็น่ารักดี นี่ค่ะพลั่วเล็กรถไถ ขนาดเล็กแปลงเล็กๆคูโบต้านะแบบเดินตามเล็กมากเลย เล็กเท่าไหนเห็นรองเท้าไหมคะเพื่อน เนาะเล็กน่ารักดีอะ แปลงเล็กๆอะเนาะ ปลูกผักสวนครัวเล็กๆได้นะคะไม่รู้เท่าไหร่นะคะไปแม่สามีใช้อันนี้เป็นประจำนะไปขึ้นเขาลงห้วยอะไรอย่างเงี้ย แค่ตรงนานะไม่ได้ไปอำเภอไปอะไรเงี้ย แค่แบบว่าไปนาไปขึ้นเขา ปลูกผักนะ เพราะว่าเดินไม่ไหวแล้วนะคะเดิน เนาะ เราก็อยากใช้อยู่นะ เวลาไป เวลาไปเอ่อขึ้นเขาไปแล้วปวดฉี่ต้องลงเดินลงมาเมื่อยมากเลย กว่าจะถึง